ใช่ใช่บอกให้หันหลังดูกล้อง
มาใส่ กระโปรง วับวับแบบแบบ วับวับแบบแบบ
หน้าข้างหน้าอยู่ไหน ข้างหน้ามันอยู่ฝั่ง เอาตรงนี้
ม้วนม้วนออก เร็วๆเด้อ เอาเร็วๆ
เอาเลยบอก
เอาไป โค้ด
ไม่พอใจเอา
ทางนี้ทางนี้
ใหม่ไม่หรอก แบงค์ไปไหนหรอ
เอาของไป
แกแบงค์ไปไหน
นี่ไง
ไม่หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สองสาม
1 2 1 2 1ไม่จ่ายจากเราดี
ได้ลงมา มันจะพอดีบังถ้ามันจะ กระดาษช้ามันจะประมาณนี้ใช่ป่ะพับครึ่งมันประมาณ ถ้าเปิดมาก็จะ ประมาณมันจะบังหน้าเราพอดี แล้วก็กะว่านั่งเบียด อะไร แล้วก็กะว่าจะนั่ง
เย็นเร็วขอ เราเกิดมาเป็นคนใต้ก็ไม่รู้เราเกิดมาเป็นคนใต้ กระดาษ
โอ้ยประธานไม่จะทำอะไรนะน่าเกลียดขนาดนี้
เม็ดทราย
เอาลงเลยเหรอ
ก้าวไป แสงสี สวยสดใส
ไม่ขโมยเป็น
เป็นเอ้ยไม่ใช่ อะไรวะภูมิตี ดนตรีคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้
ก้าวไป ไม่
แสงสี มุมข้าง
เออ
แสงสีที่สวยสดใส เป็นใจที่สดใสเสรีเสียงตบ คือกำลังใจที่ต่อสู้ไปได้คอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากพวงมาลัย เอาเพลงอะไร
โอ้โห
โอ้ นี่หรือบาง
ทางนี้ดอก
นี่หรือบางกอกที่กบาลนอกหลายต่อหลายว่า รถลาแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินคนหัวไหลไม่รู้ไปไหน
เดินไปก็ไม่รู้ไปไหน
เดินไปเดินมา แดงต่อกาแข็งยิ่งกว่าใคร ลงสนามชิงชัยนำเอาชัยหินพว1 2 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7คุณเนาะ คุณ